สวัสดีครับ เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับงานและพลังงาน ถ้านักศึกษาเห็นโจทย์ข้อนี้และก็รูปนี้แล้วอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เอาละครับ เรามาดูโจทย์กันก่อน โจทย์บอกว่าดันก้อนวัตถุมวล สองจุดศูนย์ กิโลกรัม กับสปริงซึ่งมีมวลอยู่น้อยมากและมีค่าคงตัวของสปริง K เท่ากับ สี่ร้อย นิวตันต่อเมตร วัตถุถูกอัดเข้าไป ศูนย์จุดสองสองศูนย์ เมตร ทีนี้เมื่อปล่อยก้อนวัตถุ ก้อนวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามผิวในแนวระดับ ซึ่งไม่มีความฝืด และขึ้นไปบนพื้นเอียงอีก ซึ่งพื้นเอียงนี้ทำมุม สามสิบเจ็ด องศาดังรูป ถามอยู่สองข้อด้วยกันข้อ A อัตราเร็วของก้อนวัตถุในขณะที่วัตถุถลายไปตามพื้นแนวระดับ หลังจากที่หลุดจากสปริงมีค่าเท่าใด ข้อ B ก้อนวัตถุขึ้นไปบนพื้นเอียงได้ไกลเท่าใด ก่อนที่จะเริ่มถลายกลับลงมา เรามาดูข้อ A กันก่อนเลย ข้อ A ให้เราหาอัตราเร็วของก้อนวัตถุ ในขณะที่วัตถุถลายไปตามผิวแนวระดับ หลังจากที่หลุดจากสปริงว่ามีค่าเท่ากับเท่าใด ในการแก้โจทย์ปัญหานี้นะครับ ให้เรามองโดยภาพรวมก่อนว่า พลังงานที่จะปรากฏในสมการ พลังงานที่จะปรากฏในโจทย์ข้อนี้น่าจะมีพลังงานอะไรบ้าง เช่น ถ้าวัตถุมีความเร็ว พลังงานที่เกี่ยวข้องก็คือพลังงานจลน์ ถ้ามีสปริงก็จะมีพลังงานศักย์เนื่องจากสปริง ถ้ามีความสูงก็จะมีพลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก หรือว่าถ้าพื้นมีความฝืดก็จะมีงานเนื่องจากแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวข้อง เอาล่ะครับ นี่คือการมองโดยภาพรวม ทีนี้การแก้โจทย์ปัญหาในเรื่องงานและพลังงาน มันคือการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน เราควรจะเลือกตำแหน่งที่จะพิจารณาพลังงาน อย่างในกรณีนี้ผมจะเลือกตำแหน่งที่หนึ่ง ตอนที่มวลกับสปริงถูกอัดเข้าไป ศูนย์จุดสองสองศูนย์ เมตร และตำแหน่งที่สองก็คือตำแหน่งที่มวลที่ติดกับสปริงนั้นได้หลุดออกจากสปริงแล้วก็เคลื่อนที่ออกไป ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ห่างจากตำแหน่งที่หนึ่งอยู่กี่เมตร นี่คือการเปลี่ยนแปลงของระบบจากตำแหน่งที่หนึ่งไปยังตำแหน่งที่สอง ทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้เราพิจารณาก็คือ ณ ตำแหน่งที่หนึ่งนั้น พลังงานกลรวมประกอบไปด้วยพลังงานอะไรบ้าง เช่น อี หนึ่ง จะประกอบไปด้วย เค หนึ่ง บวกกับ ยู หนึ่ง ของสปริง บวกกับ ยู หนึ่ง ของแรงโน้มถ่วงหรือไม่ นะครับ เราดูได้เลยครับ ณ ตำแหน่งที่หนึ่งนี้มีเพียงสปริง ดังนั้นพลังงานกลรวมทั้งหมดก็คือพลังงานศักย์เนื่องจากสปริง ตามข้อตกลงนะครับ สปริงถูกอัดเข้าไปทางด้านซ้ายมือ ตำแหน่งของ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดสองสองศูนย์ เมตร ขณะที่สปริงถูกอัดเข้าไปนั้น ความเร็ว วี หนึ่ง จะมีค่าเป็นศูนย์ กล่าวโดยสรุปก็คือ พลังงานณตำแหน่งที่หนึ่ง มีเพียงพลังงานศักย์เนื่องจากสปริงเท่านั้น ทีนี้มาดูที่ตำแหน่งที่สอง ในตำแหน่งที่สองนี้ พลังงานทั้งหมดก็จะถูกเปลี่ยนไปจากตำแหน่งที่หนึ่ง เปลี่ยนไปอยู่ที่ตำแหน่งที่สอง ระหว่างเส้นทางจากหนึ่งไปสอง พื้นไม่มีความฝืด ดังนั้นไม่มีงานเนื่องจากแรงเสียดทานเกิดขึ้น ในตำแหน่งที่สองนี้ไม่มีสปริงติดกับมวลวัตถุมาแล้ว และก็มวลวัตถุก็ไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นที่สูง นั่นหมายความว่าพลังงานศักย์เนื่องจากสปริง และก็พลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงก็จะเป็นศูนย์ จะมีเพียงแค่พลังงานจลน์เพียงอย่างเดียว ซึ่งโจทย์ให้เราหาว่า วี สอง นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อเราวิเคราะห์แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราใช้สมการงานเนื่องจากแรงไม่อนุรักษ์ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานณตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สอง อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คืองานที่เกิดขึ้นระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งและสองนั้นจะเป็นศูนย์ เพราะว่าไม่มีแรงเสียดทาน ดังนั้น ดับเบิลยู เอ็น ซี ตัวนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์ ส่วน delta E ก็คือ อี สอง ลบกับ อี หนึ่ง อี สอง มีเพียงแค่ เค สอง เท่านั้น ส่วน อี หนึ่ง มีเพียงแค่ ยู หนึ่ง เอส เท่านั้น เราก็แทนค่าลงไปครับ เราทราบอะไรบ้างตอนนี้ อ่า ดับเบิลยู เอ็น ซี เป็นศูนย์ เค สอง ลบกับ ยู หนึ่ง เอส เราก็ย้ายข้างสมการนิดนึง ตอนนี้เราก็บอกได้ว่าพลังงานจลน์ณตำแหน่งที่สองจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงณตำแหน่งที่หนึ่ง ก็ เค สอง ก็คือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี สอง กำลังสอง เท่ากับ ยู หนึ่ง เอส ซึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ หนึ่ง กำลังสอง โจทย์ให้เราหาค่า v เราก็ย้ายข้างสมการซะ และก็แทนค่าที่ทราบลงไป ท้ายที่สุดแล้ว เราก็จะได้ความเร็วของวัตถุณตำแหน่งที่สองมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง เมตรต่อวินาที ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อ B บ้างนะครับ ข้อ B บอกว่าก้อนวัตถุขึ้นไปบนพื้นเอียงได้ไกลเท่าใดก่อนที่จะเริ่มไถลกลับลงมา อันนี้หลังจากที่อ่านโจทย์เสร็จแล้วเราต้องวิเคราะห์ได้เองว่าการที่มันไถลขึ้นไปได้ไกลเท่าใดก่อนที่จะเริ่มไถลกลับลงมานั่นหมายความว่าความเร็วปลายของกรณีนี้จะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ในการวิเคราะห์โจทย์เราต้องเลือกตำแหน่งอ้างอิงก่อน ว่าจุดที่เราจะพิจารณางานและก็พลังงานอยู่ตรงตำแหน่งใด จากข้อ A เราเลือกตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองเพื่อหาอัตราเร็วของมวลก่อนที่มันจะหลุดออกจากปลายสปริง ในข้อนี้ผมก็จะกำหนดตำแหน่งที่สาม ด้านบนสุดเลย ตำแหน่งนี้ v มีค่าเท่ากับศูนย์ และตำแหน่งที่สองยังคงใช้ตำแหน่งเดิมจากโจทย์ข้อ A แต่เราสามารถขยับเข้าไปอีกเล็กน้อย ตรงปลายของพื้นเอียง ทำไมต้องขยับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทราบความยาวของคานว่ามันไถลขึ้นไปได้เท่าไหร่ คือเราจะอ้างอิงจากจุดนี้ ถามว่าจุดสองที่ขยับไปเล็กน้อยเนี่ย ความเร็วของมวลตอนนั้นมีค่าเท่าไหร่ คำตอบก็คือเท่าเดิม คือประมาณ สามจุดหนึ่ง เมตรต่อวินาที เพราะว่าตรงพื้นราบไม่มีความฝืด คือไม่มีแรงเสียดทาน ไม่มีงานเกิดขึ้น พลังงานก็ยังคงเท่าเดิม เอาละครับ ตอนนี้เมื่อเรากำหนดจุดสองจุด ซึ่งนั่นก็คือจุดที่สองกับจุดที่สาม ให้เรามาพิจารณาว่าระบบของเราซึ่งในที่นี้ก็คือมวลก้อนสีส้มๆนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ณ ตำแหน่งที่สองเราทราบว่าอัตราเร็วมีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่ง เมตรต่อวินาที ซึ่งพลังงานกลรวมทั้งหมดคือพลังงานจลน์ เมื่อเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่สาม ให้เราดูครับ มีความสูงเกิดขึ้น แสดงว่ามีพลังงานศักย์เกิดขึ้น ซึ่งพลังงานศักย์ในที่นี้ก็คือพลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก แต่วัตถุที่ตำแหน่งที่สามนี้ มีความเร็วเป็นศูนย์ ดังนั้นพลังงานกลรวมทั้งหมดณตำแหน่งที่สามก็คือก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานศักย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก โอเค ทีนี้เราก็ใช้สูตรงานเนื่องจากแรงไม่อนุรักษ์มีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานหรือ เดลต้า E งานที่เกิดขึ้นระหว่างตำแหน่งที่สองไปสามนั้นจะมีค่าเป็นศูนย์ เพราะว่าพื้นเอียงก็ไม่มีแรงเสียดทานเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น ดับเบิลยู เอ็น ซี ตัวนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์ ก็เหลือเพียงแค่ อี สาม ลบกับ อี สอง โดยที่ อี สาม นี้มีเพียงพลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่านั้น และ อี สอง ก็มีเพียงแค่พลังงานจลน์ กล่าวโดยสรุปสั้นๆก็คือ พลังงานจลน์ณตำแหน่งที่สองมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ณตำแหน่งที่สาม ทีนี้ให้เราแทนค่าของ เค สอง ด้วยสมการ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี สอง ยกกำลังสอง และค่าของ ยู สาม จี เท่ากับ เอ็ม จี เอช สาม ลงไป ทีนี้ปัญหาของเราก็คือเจ้าความสูงณตำแหน่งที่สามตัวนี้เราจะเทียบกับความยาวของเทียบกับความยาวของพื้นเอียงก็คือโปรเจกต์ความยาวของพื้นเอียง L ขึ้นไปในแนวดิ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ L sin เซตาแทน เอช สาม เท่ากับ L sin เซตาลงไป โจทย์ถามหา L ใช่ไหมครับ ก็ย้ายข้าง เราก็จะได้ L ออกมา ก็แทนค่าต่างๆลงไป ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้ว่า มวลก้อนนี้จะขึ้นไปได้สูงสุด ศูนย์จุดแปดหนึ่งเก้า เมตร นี่คือคำตอบ